หมวดผมไม่รู้เอาหมวดไปไว้ไหนอะว่าจะบอกพ่อยกเขาให้ทำอีก5 ใบดีปะ ซื้อไปเลย ดีไหม แล้ววันก่อนผมไปใช้แปรงซะโอ้โห จะได้เลยอะ สวัสดีครับ พี่อั๋นทำไมผมไม่เจอพี่อั๋น ในตอนไลฟ์สด2 ทุ่มเลยอะทำงานเหรอหรือหลับแล้ว สวัสดีคุช คอรสอนนะครับไปคอรสอนเลย คอรสอนเลยคอรสอนไม่ต้องสวัสดีครับอะครับเราไม่ต้องเดี๋ยวติดต่อแอดมินที่ไอจีครับเรื่องเสื้อนะเสื้อหมวกเกงรองเท้า ชีวิตคอรสอนอยู่ในไอจีหมดนะครับประสานงานตรงนู้นเลย เดี๋ยวจะมี แอดมินเขาตอบให้เพราะตรงนี้ตอบไม่ไหวแล้วครับนะ เอาไอจีผมเอาที่ bio หน้าโปรไฟล์ครับ bio อ่ะนั่นแหละมีไอจูทวิตตูแล้วก็ YouTube ใช่ แหมเตย แหมมานานๆมาทีนะเธอยังแต่รู้รหัสเราด้วยใช้ได้ใช้ด้วย ใช้ด้วย ผมถามอะไรนี่ปรึกษานะ ถามจริงเหอะ เจอกันจริงๆกล้าเจอปะเจอเป็นๆน่ะ หรือยกหูคุยเนี่ย กล้าปะกล้าคุยปะ กล้าคุยไหม ฟาร์มคอรสอนเปียกอยู่ยังไม่อยากออกไปตอนนี้เราอยู่ในห้องยังจะมาดูฟาร์ม ให้ดูสตู ยังจะดูฟาร์ม ปะโถ เพี้ยนเชี่ยน เนี่ยผมหอบอยู่นะเนี่ยมันฮืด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 เนี่ย ก็ดีนุ้น คือหมายความว่า อยากสื่อสารกับผมแค่หน้าจัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย มาใหม่ดูก่อนนะครับใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งแสดง มาใหม่อ่ะปรับตัวนิดนึง ดูเขาคุยอะไรกันนะครับ โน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 อย่าว่ากันเนาะ กลัวโดนชด อ่ะหมอ คอรสอนจำคุณได้แล้วเพี้ยนเจียน มีเดี๋ยทำให้ฮืดฮืดนี่ไง กระโดดถีบเลยสอนต่อย กระโดดถีบเลยคุช มาสอนด้วยเลยอยากอะไร อยากชอบอ่ะชอบเกี่ยวกับการใช้ร่างกายครับ ผมจะแอดเยอะนะที่แบบว่า เขาเรียกอะไรเดียดูแลร่างกายในรูปแบบของการใช้ตัวเองอ่ะ ไม่ใช้อุปกรณ์อ่ะ ของผมยังใช้อยู่เลยอ่ะยกหินยกทรายยกนนยกนี่ ไอจีก็มิสเตอร์ไททันแมนเขา ดูหน้าโปรฟุยดิบูธ หน้าโปรฟุย ปโตโดริมุน เวลาใช้พาเสียนนะครับมันจะได้ชำนาญชิน เวลาไปเจอใครมันจะได้แยกตัวเราเองออกจาก สิ่งแวดล้อมได้ แยกตัวเราออกจากตัวเราได้ด้วย ซุปเปอร์บองไหมหรอก็ซุปเปอร์ชาร์จไงครับที่เป็นปันมันครับว่าไงพุซี่ ยังสั่งไม่ได้แต่ว่าไปติดต่อตรงนู้นไว้ก่อน ผมว่าจะทำไซส์เดียวนะ ให้มันเหมือนกันให้หมดลุน ใส่มันจะได้ตัวใหญ่เท่ากันเล็กก็เล็กเท่ากันประมาณนี้ ถ้าใครตัวใหญ่ตัวหนาก็ให้มันปลิ้นไปเลย มันจะได้รู้ว่าโหนี่มันสไตล์โคโรสน ประเด็นคือมันจะ 3XL เท่ากับตัวผมไหมจะได้รู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน ก็ทำ 3XL ไปเลยเนี่ยดีไหม ดีไหม เตยเขาคุยเรียกอะไรกันอยู่เตยโถ ก็มีสิไม่รู้จัก ผมมีทั้งไข่เหลารู้จักไข่เหลาหรือเปล่า ไข่เหลาอ่ะแมทธิวอ่ะ เธอ นี่มาแล้วมะพงสะโทนนี่มาแล้วเห็นไหมนี่เขา ตามไอ้จีแล้วไปตามไอ้จีนู่น ไปดูไอ้จูเอ้ยจี จะได้เห็นคุบย้อมหลุน สื่อสารทางนู้นนะ